ส่วนเรื่องล่าสุดการเข้าใจผิดทุกเรื่องมีการเข้าใจผิดหมดมนุษย์เรานะจะมีการเข้าใจผิด นะการสื่อสารมีความจำเป็นแล้วก็ความในใจคนเราบางครั้งเนี่ยนะครับ การสื่อกันออกไปเนี่ยมันให้อภัยกันได้ครับ คนที่ให้อภัยกันได้ แสดงว่าจิตใจก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะอยู่ในเกณฑ์ดี ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เกี่ยวกับเมื่อวานนะครับ เรียกว่าเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ นะครับ แล้วก็ ผมถือว่านะ ถ้าวันใดวันหนึ่งผมเกิด สลึมสลือแล้วผมพูดผิดแล้วผีเข้า <laughs> ผีเข้าแล้วผมพูดไม่ดีพูดอะไรไปหรือ ไปทำอะไรให้ลุงพลเสียหายเนี่ยผมยินดีที่จะให้ ลุงพลตำหนิผมได้ก่อนเลย ตำหนิผมได้ตลอด ดังนั้นผมถือว่าในมุม วงไพบูลย์ของ FC ลุงพลทุกคนเนี่ยนะครับ ผมถือว่าพวกเรามาด้วยจุดประสงค์เดียวกัน นะครับ ดังนั้น นะครับ ก็อาจจะมีบางครั้งมันเวลานานเกินนะครับ เห็นลุงพลบ่นว่า ไม่ใช่บ่นสิ คือเหมือนคนเขาบอกลุงพลว่าเขาไม่รู้ว่านะครับ FC ทุกท่านที่อยู่เนี่ยนะครับ จะอยู่กันยืดยาวต่อไป หรือไม่ นะครับ ประหนึ่งว่าถ้าวันหนึ่ง เกิดเรื่องราวมันทุกอย่างมันเรียบร้อยมันสงบไปแล้วเนี่ย จะหันหลังให้ลุงพลเลยไหม จะหันหลังให้ลุงพลเลยไหม อันนี้มันเป็นเรื่องอนาคตนะครับ แต่ถ้าเรายัง มีมุมมองมีทัศนคติมีอะไรที่เกี่ยวเนื่อง ให้นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาในประมาณปีหนึ่งเนี่ย เราเจ็บปวดก็เจ็บพร้อมกัน เราเสียใจก็เสียด้วยกัน เราโศกเศร้าก็โศกด้วยกัน เรายินดีปรีดาแล้วก็แทบจะน้ำตาไหล สิ่งเหล่านี้มันควรจะเป็นประสบการณ์ที่ดึงดูด นะครับ ยังไงก็จะต้องมีสิ่งนี้เหมือนเรามีแฟนนี่แหละครับ เหมือนเรามีคนรู้จักคนรักมีเพื่อน ให้นึกถึงสิ่งที่จะเกี่ยวนำกันอยู่ เกี่ยวก้อยเกี่ยวอะไรกันอยู่ให้นึกถึงแต่สิ่งที่เราทำร่วมกัน ให้นึกถึงแต่มุมบวก นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ดังนั้นอีก10 ปี 20 ปีผมถึงบอกว่า เรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะสิ่งที่ลุงพลเริ่มต้นไว้ ลุงพลจะกลายเป็นคนพัฒนาท้องถิ่น มันต้องเกี่ยวต่อกันบ้างก่อนต่อกันไปได้นะ เช่นผมยกตัวอย่างปู่ปริจิตรเนี่ย ผมเชื่อว่าลุงพลมุ่งมั่นที่จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยออกมาดีมาสวยงามในที่หนึ่งของประเทศ หมายความว่าหนึ่งในสถานที่แบบที่คนศรัทธาเนี่ย ผมว่าลุงพลเมื่อศรัทธาแล้วลุงพลจะทำให้ดีที่สุด มันเหมือนกับว่าปู่ปริจิตรคืออนุสาวรีย์แห่งความรัก ความสามัคคีของ เหล่า FC ลุงพล แต่ถ้าเพิ่มพูนความคำว่า คนที่ศรัทธา เกี่ยวกับพญานาคนะ มันก็มีทั่วภาคอีสานนั่นแหละครับ นะครับที่ผูกพันนะในเรื่องสิ่งนี้เรื่องน้ำเรื่องท่า ก็ต้องมีเรื่องพญานาค มันเป็น สิ่งที่ ปลูกฝัง ความคิดกันมายาวนานนะครับ ดังนั้นสิ่งนี้ผมเชื่อว่ายัง มีประโยชน์นะครับแล้วก็จะ เป็นสิ่งที่เหนี่ยวนำเวลาคุณเจอรูปนี้บอกว่าเป็นปู่ปริจิตรกกอก ต่อให้คุณอายุ80ขณะนี้นะ ประมาณว่า จนกว่าคดีน้องชมพู่จะหมดอายุความเนี่ย นะครับ นะเพราะว่า สมมติว่าจับผู้ร้ายไม่ได้แล้วลุงพลก็ ยกฟ้องมาสมมตินะฮะ ดังนั้นอนุสาวรีย์นี้ ก็จะเป็นสิ่งที่เหนี่ยวนำพวกเรา ผมเชื่อว่าการเข้าไปเที่ยวเข้าไป เยี่ยมยามลุงพลเนี่ย ลุงพลก็จะเป็นเหมือนคำว่า หนึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสองเป็นผู้ที่ณเวลานั้นต้องเป็นคนที่น่าเคารพนับถือคนหนึ่งนะ น่าเคารพนับถือ นะครับ เป็นที่พักพิงได้ ตอนนี้ลุงพลก็เป็นที่พักพิงของหลายคนนะฮะ พักพิงทางด้านรายได้ พักพิงทางด้าน ความก้าวหน้าในชีวิตของแต่ละคน มีอะไรอีกครับ ที่คุณคิดว่าลุงพลไม่ทำให้คุณลุงพลทำให้คุณหมดเลย นะครับ ดังนั้นพวกเราเชื่อว่านะครับ ความเป็นหนึ่งของมนุษย์เราเนี่ยมันก็มีด้านบวกด้านลบ อารมณ์แต่ละอารมณ์ก็เหมือนกันบางครั้งเราก็อาจผิดพลาดไม่มีใครไม่ผิดพลาดนะครับ แต่ผมเห็น เมื่อวานก็ ทุกอย่างครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้ครับใน FC ลุงพลในยูทูบเบอร์ลุงพล ที่อยู่แถวๆนั้นนะ อาจจะลุงพลก็อาจจะไม่สมมติมันมีเรื่องที่ต้องติดต้องอะไรนะ ต้องตำหนิ ปกติลุงพลไม่อยากตำหนิใครอยู่แล้วนะแต่สมมติว่าลุงพลตำหนิคุณต้องเคารพลุงพลเลยนะ มีใครไม่เคารพไหมผมเชื่อว่าไม่มีฮะ ดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน มันเมื่อวานใช่ไหมฮะหรือวันก่อน ผมถือว่าโอเคเลยเห็นไหมครับผมไม่เอามาพูดโดยตรงโดยเฉพาะเพราะว่า ผมถือว่า มันมีการเคลื่อนไหวที่เป็นบวกอยู่ นะครับ มันมีการเคลื่อนไหวที่เป็นบวกนะครับก็มีการพูดคุยเห็นไหมฮะก็ตกลงโอเค ยินดีปรีดา นะครับตกลงโอเคยินดีปรีดา นะครับ ก็เป็นบทเรียนนะฮะเป็นบทเรียนนะฮะ นึกถึงให้ลุงพลเป็นศูนย์กลางอ่ะพูดง่ายๆนะ ให้ลุงพลเป็นศูนย์กลาง นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใดลุงพล อยากอยู่เงียบๆเนี่ยสมมตินะครับ มันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแต่ว่าลักษณะ ใดๆก็ต้องสนับสนุนลุงพลตลอดไปเนี่ยนะฮะ ถ้ามีโอกาสมีอะไรก็ต้องไป ผมเองก็ต้องหาเวลาสักครั้งผมต้องไป นะครับ ประมาณนี้นะครับ แม้น อนาคตสิ่งที่เราไม่รู้ว่า เพราะจุดที่เรามาอยู่ตรงนี้คือเอาใจช่วยลุงพลให้รอดพ้นภัยในความหมายของความคิดพวกเรานะ เรามี ความสามารถอะไรอ่ะ เราจะช่วยลุงพลได้ขนาดไหนบางคนก็แค่เอาใจช่วย ก็สุดยอดแล้วนะลุงพล เป็นไงบ้างสบายดีนะครับสู้ๆนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ นั่นนะส่วนบางหลายคนที่เขาอยู่ใกล้ชิดได้ไปร่วมได้ไปช่วยได้ไปอยู่ไปเยี่ยมยามไปให้กำลังใจ นั่นคือมันสิ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับ หลายคนก็ไปไม่ได้ แต่อยากให้รู้ว่ามันเป็นพอดีเลยยุคนี้ ยุค globalization นะครับยุคโลกไร้พรมแดนเนี่ย มันบังเอิญว่ามันไปอยู่ ชุดนี้พอดี ดังนั้นเราก็จะติดตามข่าวลุงพลเป็นเรียลไทม์ได้ นะครับ เป็นเรียลไทม์ได้นะครับว่า เหมือนถ่ายทอดสดได้เสมอ นะครับแต่บางครั้งก็ นะครับ ถ้ามันอันนี้มากนะครับก็ ให้เสรีภาพลุงพลนะฮะ ป้าแตนได้อยู่แต่ถ้ามีกิจอันใดที่จะทำร่วมกันก็ถ่ายทอดสดได้นะครับ นะฮะ นี่แหละครับ คือความสวยของมนุษย์เรา นะครับ จริงๆแล้วพร้อมเหมือนลิ้นกับฟันยังทะเลาะกันนะ พี่น้องยังทะเลาะกันผัวเมียยังทะเลาะกันพ่อลูกแม่ลูกยังทะเลาะกัน นะครับ แต่ถ้าจะลดได้นะ แม่ ลูกกับแม่ลูกกับครอบครัวลดการทะเลาะกันโดยคุณลูกเนี่ย ต้องปรับ มุมมองใหม่ นะครับ ส่วนคุณพ่อแม่ก็มุมมองในมุมที่ว่า ให้อยู่ ในความเมตตาห่วงใยลูกนะครับ ส่วนลูกก็ต้องรู้ว่าแม่ต้องเมตตาห่วงใย มันก็จะได้ปรับจูนกันเคารพ ครอบครัวใดมีพ่อมีแม่ให้เคารพนับถือ และลูกเคารพนับถือพ่อแม่ พระพุทธองค์บอกว่าพ่อแม่คือ ทักขิณ เป็นบุคคลที่ควรเคารพนะครับ เป็นพรหมของลูกนะครับ เหมือนมีทักขิไณยบุคคลนะครับทักขิไณยบุคคล นะครับอยู่ในบ้าน ลูก เคารพพ่อแม่นั่นครับคือสิ่งที่ บ้านนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทำไมคนรักเคารพพ่อแม่จึงเป็นคนที่เจริญ เพราะไม่มีใครในโลกนี้ จะรักลูกได้เหมือนความรักของพ่อแม่ให้กับลูก เป็นความรักที่ไม่เหลือราคะ เป็นความรักที่ปรารถนาดี ไม่มีใครปรารถนาดีเท่าพ่อแม่ นะครับ ในความหมายนั้นนะ ทักขิไณยบุคคลนะครับมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในนั้นนะฮะ บ้านนั้นก็จะมีแต่สิ่งดีๆถ้าลูกเคารพพ่อแม่ นะครับ พระในบ้านโดยมากก็จะเรียกพระทักขิไณยบุคคลพระองค์เปรียบเหมือนทักขิไณยบุคคลนะครับ แต่ ในความเป็นเมตตาสูงสุดก็คือ พระองค์ตรัสว่า มารดาบิดาคือพรหมของลูกนะฮะพรหมของลูกนะครับ นะฮะ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณอรัญญาคุณแอดมุกแอดไมเซ็ตนะครับคุณเทรีคอมนะครับ คุณณัฐธิดานะครับคุณชายยุทธยาสวัสดีครับกดให้แล้วขอบคุณมากครับ คุณมูลใช่ไหมฮะ ดูมาเกือบจะ2 ปีแล้วขอทุกวันขอคืนเป็นธรรมให้ลุงพลด้วยเถอะสงสารลุงพลดูแลลุงพล ลุงพลดูแล้วลุงพลไม่ได้ทำนะครับ นี่แหละครับนะ ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะคือลุงพลเองเนี่ยนะ แกจะมีสิ่งเครื่องขัดเกลาของเขา ลุงพลจะมีธรรมของเขา ธรรมที่ดี นะครับ คือ โดยสภาพที่ลุงพลเจอเนี่ยถ้าเป็นพวกเราหรือเป็นใครเนี่ย ไม่รู้จะ มันจะ มีอาการหรือมีพฤติกรรมอย่างไรออกมา มันไม่ง่ายนะครับเราต้องนึกถึงว่าคนเราต้องอยู่สภาพแบบนั้น นะครับ มันต้องจัดระเบียบความคิดมันต้องจัดระเบียบความสำคัญมันต้องจัดระเบียบอะไรเยอะแยะในการคิด นะครับ ไม่ง่าย จะไม่ให้ลุงพลเครียดเลยก็ไม่ได้ แต่ต้องให้กำลังใจลุงพลนะครับ อะไรที่ทำได้ก็ ประมาณว่าทำได้อะไรฮะ ที่ดีที่สุดในการทำให้ลุงพลนะก็คือ ทำแล้วไม่ให้ลุงพลเดือดร้อน สองทำแล้วไม่ลุงพลรู้สึกว่า กังวลใจ อันนี้ก็คุณก็เป็น FC ที่ดีนะครับเป็น ยูทูบเบอร์ที่ดีนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็หมายความว่าทุกคนสามารถทำผิดได้ครับแต่ว่าการสำนึกไว การพูดคุยข้อขัดแย้งใดๆตกลงด้วยการพูดคุยครับ การมาพบปะ มาพูดเนี่ยคำพูดไม่กี่คำหรอกครับขอโทษค่ะ ไม่มีใครหรอกครับที่จะ ไม่อ่อนลงครับ ก็คือการไหว้นั้นสถานศึกษา นักเรียนศึกษาที่ผมอยู่ นะครับ ผมจะให้สองคำง่ายๆครับปฏิบัติให้ได้ มันคือประตูของหัวใจครับ ยิ้มง่ายไหว้สวยฮะ นะครับ ยิ้มง่ายไหว้สวย มีสองอย่างนี้พอฮะคุณไปไหนคุณไม่ตกระกำลำบากครับ คุณไปไหนคุณไม่ตกระกำลำบากครับยิ้มง่ายไหว้สวยครับ นะครับ อย่างนี้ฮะ เพราะว่าทุกคนก็เป็นปุถุชนครับ ยังไม่พ้นปุถุชนภูมินะครับภูมิปัญญาแบบปุถุชนนะฮะ มันก็อยู่ในโลกียธรรมเต็มๆรูปแบบเลย มีโลภโกรธหลง แต่อย่าให้โลภโกรธหลงเต็มอัตราก็ไม่ได้ครับ เราก็ต้องมีธรรมในการขัดเกลา มี ไม่ถึงกับฝึกตบะนะครับมีขันติ ความอดทน นะครับ นักษณะแบบนี้นะครับ ขอโทษค่ะมาช้า <laughs> นะครับ วันนี้วันพระนะครับก็จะพูดในมุมที่โอเค นะครับ แล้วก็มุมมองของลุงพลเราด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่อง ที่ล่าสุดที่มีที่ลุงพลไม่สบายใจก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าจบลงด้วยดี ผมถือว่าการให้อภัย ลุงพลให้อภัยอยู่แล้วครับ ลุงพลให้อภัยอยู่แล้ว นะครับ ลุงพลก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ แต่เนื่องจากมันต้องการให้ลุงพลเตือนไม่มีใครกล้าเตือน เขาลุงพลก็ ลำบากใจที่จะเตือนแต่เมื่อเตือนแล้ว ทุกคนมาฟังมาตกลงผมถือว่าโอเคนะถือว่าจบเลยนะ ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ นะฮะ ไม่มีอะไรดีเท่ากับการเจรจา และการพูดคุยนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเป็นตัวอย่างที่ดี นะครับในทุกขัดแย้งต้องมีการเจรจา นะครับ แต่ถ้าการเจรจาไม่จบมันก็จะกลายเป็นคำด่าคำพูดไปมันไม่จบหรอกครับ ผมถึงบอกว่าคนเริ่มต้นเนี่ยคือคนโง่ คนเริ่มต้นคือคนโง่เริ่มต้นที่จะ กล่าวหาคนอื่นเนี่ยผมถือว่าเป็นคนโง่ ถ้าเขาไม่โง่ อภัยขออภัยที่ใช้คำนี้นะ โง่ไปว่าไม่รู้เนี่ยแหละครับไม่รู้ว่าพูดไปแล้วมันจะมีปัญหาไม่จบสิ้น มันต้องรู้สิครับว่าจะพูดดีไหม จำเป็นต้องพูดไหม พูดออกไปแล้ว มันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ แบบนี้ฮะ พูดต่อไปแล้วพูดกระทบใครแล้วอ่ะ เขาจะ โกรธหรือไม่โกรธ ถ้าเรานึกไม่ได้อย่างนี้แสดงว่าเราเมาหรือเรากำลังไร้สติเรากำลังบ้า นะครับ มันหลักง่ายๆฮะหลักง่ายๆนะครับ ผมถือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนเริ่มต้นเริ่มคนเปิดเนี่ย แล้วนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย ผมถือว่าคนนั้นไร้สติ นะครับ ไร้สติ แต่ การสำนึกได้ให้ไวอ่ะ ก็ถือว่ายังโอเคพระพุทธองค์ตรัส อยู่เรื่องหนึ่งครับพระองค์ตรัสว่า ใครก็ได้ครับ สามารถทำผิดได้ครับแต่วันหนึ่งเขาสำนึกแล้วพระองค์นะพระพุทธองค์ให้หลักนี้นะ ให้เห็นโทษให้สิ่งที่เขาทำเนี่ย เห็นโทษ ว่าเฮ้ยเขาทำสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิดนะ และเห็นโทษในสิ่งที่ทำอยู่ ว่ามันทำไปแต่เรื่องเสียหาย ไปแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็หยุดเลยพระองค์ใช้คำว่า เห็นโทษด้วยความเป็นโทษ มันมีสองขยักนะครับ เห็นโทษ ด้วยความเป็นโทษ คือเห็นอย่างท่องแท้ของสิ่งที่ตนเองทำว่า มันเป็นสิ่งไม่ดี มันเป็นอกุศล มันเป็นสิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์ แล้วยังทำนำไปสู่การบาปการก่อบาป บาปกรรมเป็นอกุศล เห็นโทษอย่างเงี้ยเป็นการเห็นโทษที่ คนเห็นโทษแบบนี้จะไม่กลับมาทำผิดอีก ก็เรียกว่าเห็นโทษด้วยความเป็นโทษพระองค์จะตรัสต่อว่า ทำคืนตามธรรม ทำคืนตามธรรมหมายความยังไง ถ้าคุณฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทีๆเรื่อยๆเนี่ย แล้ววันหนึ่งคุณเห็นอ่ะเกรงกลัวต่อบาป เห็นความมีชีวิตของเขา ถ้าเป็นเราถูกฆ่าเราจะมีความสุขไหม โอ้ยฆ่าฉันทีฆ่าฉันที ฆ่าฉันให้ตายซะยังดีกว่า มันเป็นไปไม่ได้ทุกคนรักชีวิตแน่นอน แต่ถ้าเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราจะเกรงกลัวต่อบาปขึ้นมา แล้วก็จะทิ้งสัตราวุธทันที ทิ้งสัตราวุธ อุปกรณ์ที่จะทำให้ผู้อื่นถึงกับตัด ถึงกับความตายก็หมดไป แล้วไม่จับศาสตราวุธขึ้นมาอีก เพราะเห็นโทษแล้ว นะครับด้วยความเป็นโทษ ทำคืนตามธรรมก็คือ จากเราเคยฆ่า เราก็ มาช่วยเหลือ มาปลดปล่อย คือมันจะทำให้เห็นว่าเห็นโทษปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเราจะหยุดกระทำความชั่ว ทำคืนตามธรรมนี่หมายความว่า ทำความดีให้ถึงพร้อมเลย มันมีสองหนึ่งหยุดกระทำความชั่วสองทำความดี ให้ถึงพร้อม เมื่อทำความนี้ถึงพร้อมนี้เราไม่มีโอกาสที่จะไปทำ สิ่งที่ผิดอีก พระองค์จึงตรัสว่าบุคคลใดเห็นโทษด้วยความเป็นโทษ ทำคืนธรรมทำคืนตามธรรม พระองค์ยกว่า บุคคลนั้น ยังเข้าสู่ระบบนะครับ การเจริญในธรรมวินัยต่อไปได้เลยเจริญในธรรมวินัยต่อไปได้พระองค์เรียกว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจอีกว่า บุคคลนี้จะไม่ไปทำผิด